ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดเฮียเฟิร์สนะครับในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ผมก็มีฟุตบอลหนึ่งคู่มาวิเคราะห์กันให้รับชมแบบนี้ทุกๆวันนะครับวันนี้เราจะไปกันที่ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจะเป็นคู่ของทางด้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ เราไปดูราคาสำหรับคู่นี้กันเลยสำหรับราคาของคู่นี้นะครับแอนดิแคปเอเชียเปิดมาให้ฝั่งทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับตอนนี้ไหลขึ้นเป็นหนึ่งลูกเป็นที่เรียบร้อยส่วนตะกร้อสูงนะครับจากสามลูกควบนะครับขึ้นเป็นสามลูกครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ เราไปดูสถิติของทั้งคู่กันบ้างดีกว่าสำหรับสถิติของทั้งคู่จาก Head to Head ห้านัดล่าสุดที่เจอกันเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับจากห้านัดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับส่วนอีกหนึ่งนัดเป็นการชนะของทางด้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับส่วนอีกสองนัดที่เหลือเป็นการเสมอกันทั้งสองนัดเลยนะครับ เราไปดูฟอร์มของฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับอย่างฮอฟเฟนไฮม์ฟอร์มของฮอฟเฟนไฮม์ในช่วงหลังถือว่าผลงานค่อนข้างจะ drop ไปนะครับรวมทุกรายการนะครับถือว่าค่อนข้างจะแย่นะครับในช่วงหลังจากห้านัดของพวกเขาเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นและแพ้ไปถึงสามเลยทีเดียว ส่วนการเล่นเป็นเจ้าบ้านของฮอฟเฟนไฮม์ก็อยู่ในทิศทางเดียวกันเลยนะครับโดยการเก็บชัยชนะมาได้สองนัดนะครับแล้วก็แพ้ไปสาม ส่วนฟอร์มของทีมมาเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับตั้งแต่เปิดซีซั่นมาของพวกเขานะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้านัดรวดเลยนะครับส่วนการเล่นเป็นทีมเยือนของเลเวอร์คูเซ่นก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับเพราะพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดนะครับและก็เสมอไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นโดยเสมอกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับสองประตูต่อสองนะครับ ส่วนตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับโดยในฝั่งของเจ้าบ้านอย่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับอยู่อันดับหกของตารางนะครับแข่งไปแล้วเก้านัดนะครับชนะหกนะครับยังไม่เสมอกับใครและแพ้ไปสามนัดนะครับยิงได้ยี่สิบลูกและเสียไปสิบหกลูกส่วนทีมมาเยือนนะครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับอยู่อันดับหนึ่งของตารางตอนนี้นะครับแข่งไปแล้วเก้านัดนะครับชนะแปดนะครับเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับยิงได้ยี่สิบเจ็ดลูกและเสียไปเพียงแค่แปดลูกเท่านั้นนะครับส่วนความพร้อมของทั้งคู่นะครับความพร้อมในของฝั่งเจ้าบ้านก่อนอย่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับถือว่า ฟอร์ม ความพร้อมของฮอฟเฟนไฮม์ในช่วงหลังต้องถือว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยสม่ำเสมออย่างมากนะครับช่วงหลังก็สลับกันแพ้บ้างชนะบ้างนะครับส่วนตัวผู้เล่นหรือความพร้อมของตัวผู้เล่นต่างๆนะครับวันนี้นะครับไม่ไม่มีตัวได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างไรนะครับพร้อมกลับมาใช้ชุดงานนะครับชุดหลักชุดใหญ่ได้นะครับในวันนี้นะครับส่วนแผนการเล่นของเขาวันนี้จะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางด้านวอลเวคฮอร์นะครับส่วนทีมมาเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับต้องบอกว่าพวกเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับล่าสุดก็เพิ่งถล่มคู่แข่งในฟุตบอลถ้วยมาได้ด้วยนะครับส่วนตัวผู้เล่นวันนี้นะครับก็ถือว่า จะขาดทางด้านเอ่อเอ็ดมองนะครับดัมโบซานะครับที่มีอาการบาดเจ็บมือนะครับว่าต้องรอเช็คความฟิตอีกรอบว่านัดนี้จะสามารถใช้งานได้หรือไม่ส่วน เอ่อ แผนการเล่นวันนี้นะครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับโดยหน้าเป้าก็จะเป็นทางด้านวิกเตอร์นะครับโบนิเฟนนะครับหน้าเป้าออกล่าสกอร์นะครับ สำหรับทัศนะของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นฝั่งของทีมเยือนอย่างชัดเจนนะครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นที่ค่อนข้างจะเหนือกว่าครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นหรือว่าเออแผนการเล่นต่างๆ หรือว่าโชว์ฟอร์มจาก ห้า นัดล่าสุดต่างๆนะครับเป็นฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นอย่างชัดเจนนะครับตั้งแต่ทางด้านกุนซือเข้ามาอย่างทางด้านชาเบียลองโซนะครับสามารถยกระดับทีมของเลเวอร์คูเซ่นได้ค่อนข้างจะเยอะครับและก็ถือว่าเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์อีกทีมหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับลีกบุนเดสลีกาเยอรมันในตอนนี้นะครับสรุปกันเลยดีกว่านะครับขอไปต่อทางด้านทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับในราคาหนึ่งลูกนะครับจัดไปเลยนะครับส่วนใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับแอดมาได้ที่ แอท เอฟ เอฟ เก้าเก้า นะครับในกลุ่มการันตีให้อย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในการทำคลิปแบบนี้ทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ